ยินมาเอาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าและดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แง่งหรือว่าอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตาหมามันไปหมามันไป
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาควันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2557 ครับ กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ เปิดรายการวันนี้ครับเราก็มีคำเตือนไปถึงพี่น้องชาวบ้านที่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ เพราะว่าตอนนี้พบว่ามีสุนัขในพื้นที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า และก็เป็นสุนัขจรจัดที่มีชาวบ้านเขาเก็บมาเลี้ยงครับ ไม่ใช่ว่าแค่มีตัวเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายตัวครับ รวมทั้งแมวด้วยก็มากกว่า 20 ตัว ทางปศุสัตว์จังหวัดก็ได้เร่งลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันให้แล้วครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์ตรังครับนำโดยสัตวแพทย์หญิงศิริลักษณ์คงหนู สัตวแพทย์ชำนาญการและคณะ เดินทางเข้าตรวจสอบและฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวภายในบ้านพักหลังหนึ่งครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนตรังปะเหลียนตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังที่มีประมาณ 23 ตัว หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมามีสุนัขในบ้านดังกล่าวตายด้วยโรคพิษสุนัขบ้า และโดยสุนัขและแมวดังกล่าวจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งละ 1 เข็มหลังจากนั้นจะต้องรอดูอาการอีก 6 เดือนครับ ทางด้านนาย สัตวแพทย์สมศักดิ์จิตติวิสุทธิวงศ์นายสัตวแพทย์ชำนาญการเปิดเผยครับว่าสุนัขที่ตรวจพบเป็นโรคพิษสุนัขบ้าที่บ้านหลังนี้ ถือเป็นรายแรกของปีและของจังหวัด จึงต้องรีบลงมากักพื้นที่สัตว์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ร่วมกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ตรังยังห้ามไม่ให้คนในบ้านพักหลังดังกล่าว และในย่านใกล้เคียงสัมผัสกับสุนัขและแมวที่เหลือโดยเด็ดขาด ส่วนคนที่ถูกสุนัขและแมวกัด หรือว่าสัมผัสกับสัตว์ให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทันที เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าและอาจเสียชีวิตได้ครับ ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีครับก็ได้มีการเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมโดยการขุดลอกคูคลองเพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำหลังมีฝนตกในพื้นที่ครับเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีครับ รถแบ็คโฮเร่งขุดลอกคูคลองครับและร่องน้ำเป็นการเร่งด่วนเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่บริเวณหมู่ที่ 8 หมู่บ้านมั่นคงจันทบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์ตำบลบางกะจะหมู่บ้านสวยตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองและบริเวณถนนสายท่าแฉลบเขตเทศบาลตำบลค่ายเนินวงที่มีปัญหาน้ำระบายไม่ทันครับในช่วงที่มีฝนตกหนักและก็มักจะเกิดน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจปริมาณน้ำและติดตามความคืบหน้าการขุดลอกคลองน้ำใส ซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าปัญหาน้ำท่วมเกิดจากการระบายน้ำไม่ทัน น้ำเอ่อล้นท่วมถนนและบ้านเรือนราษฎร สร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน จังหวัดจึงจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยบูรณาการทุกภาคส่วนครับเข้ามาป้องกันแก้ไขปัญหา ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสำนักงานชลประทาน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 17 จันทบุรี และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้นำเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮเข้ามาดำเนินการขุดลอกคลองน้ำใส ขยายช่องทางเดินน้ำให้ไหลลงทะเลได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ช่วงนี้เราลงไปกันที่ภาคใต้ครับที่จังหวัดสงขลาหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่านางเงือกทองที่อยู่คู่กับชายหาดแหลมสมิลามานานถึง 46 ปี และก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดครับเกิดแตกร้าวและก็ผุกร่อนล่าสุดทางเทศบาลนครสงขลาก็ได้เข้าไปซ่อมแซมเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปสามารถถ่ายรูปได้ตามปกติแล้วครับ และนี่ก็คือสภาพล่าสุดนะครับของนางเงือกทองที่ชายหาดแหลมสมิลาซึ่งเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสงขลาได้ลงไปตรวจสอบและส่งช่างที่มีความชำนาญในการเชื่อมรอยต่อของทองเหลืองเข้าทำการซ่อมแซมครับโดยเฉพาะที่บริเวณส่วนหางให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมคุณสมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลาบอกครับว่าสาเหตุที่รูปปั้นนางเงือกทองเกิดการผุกร่อนนั้นหลักๆก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่ติดชายทะเลซึ่งมีความเค็มประกอบกับรูปปั้นนี้ครับสร้างมานานแล้วตั้งแต่ปี 2509 รวมระยะเวลาก็กว่า 50 ปีและแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปนั่งถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากก็อาจจะทำให้ชำรุดเสียหายแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับหลังจากซ่อมแซมแล้วก็ขอยืนยันว่ายังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปนั่งถ่ายรูปได้เหมือนเดิมโดยไม่มีการห้ามแต่อย่างใดครับ กรมประชาสัมพันธ์ครับก็จัดโครงการปฏิบัติธรรมสมานฉันท์เพื่อให้บุคลากรได้ซึมซับหลักธรรมและแนวทางปฏิบัติตามวิถีของพุทธอันจะนำความสงบสุขร่มเย็นมาสู่ตนเองและสังคมติดตามได้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมใช้เวลาช่วงเช้าตรู่ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงซึ่งกรมประชาสัมพันธ์จัดโครงการนี้ขึ้นที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้บุคลากรได้ศึกษาการปฏิบัติตามแบบวิถีพุทธและได้ศึกษาพระธรรมสามารถนำไปปรับใช้เป็นแนวทางการทำงานและการดำเนินชีวิตให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นสอดคล้องกับนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมไทยของคสช.
อดีตผู้ตรวจราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าการปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งบุคลากรส่วนใหญ่ปฏิบัติงานด้านสื่อมวลชนที่จะถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนจึงต้องมีคุณธรรมและจริยธรรม
ก็ในปัจจุบันนี้ค่ะความบีบคั้นต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ข้าราชการของกรมประชาสัมพันธ์เราเนี่ยซึ่งทำงานในด้านของสื่อส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อด้านวิทยุโทรทัศน์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ออกไปจากพวกเราเนี่ย หมายถึงว่าข่าวที่ออกไปจากกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่ เชื่อถือมั่นใจได้นะคะมีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม คุณธรรม ด้านศาสนาให้เยอะๆเลย
เรามาเรียนรู้เรื่องของการทำวิปัสสนากรรมฐานเกิดความทุกกิริยาต่างๆ ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่ากว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ได้ ท่านก็ทรงมีทุกขกิริยาต่างๆ มากมายทีเดียว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเราที่เราได้รับรู้ ก็ทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี คุณจะต้องเข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนอย่างถ่องแท้นะ
โครงการปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนากายและจิตให้เกิดปัญญาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ภายในองค์กรของบุคลากรหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์จากทั่วประเทศเพื่อให้บุคลากรที่ร่วมโครงการสามารถพัฒนาอารมณ์ความคิดมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์วัฒนธรรมและค่านิยมในการทำงานแบบใหม่ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอันเป็นประโยชน์ต่อตัวบุคคลคนรอบข้างและองค์กรซึ่งในปีถัดไปมีเป้าหมายจะขยายกิจกรรมปฏิบัติธรรมโดยเปิดโอกาสให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากยิ่งขึ้นทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับกลับมาติดตามการแจ้งเตือนปัญหาอุบัติเหตุในถนนทางด้านภาคเหนือครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนตกหนักครับ
เนื่องในวันแม่ปีนี้นะครับเจมก็อยากจะเชิญชวนลูกๆทุกท่านครับมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์ครับปีนี้นะครับเจมก็เลือกโมบายรักจากใจลูกครับเพื่อจะนำไปกราบแม่อยากให้ทุกท่านกราบแม่กันครับ
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาด้วยนิลรัตนะทั้งองค์หน้าตักกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ณ วัดเทพประธาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ผู้บริจาคเงินตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปจะจารึกนามไว้ที่อาคารฐานพระร่วมบริจาคเงินได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าที่มีสัญลักษณ์เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศ บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสอยดาวเลขที่บัญชี 252-0-27795-5 ธนาคารกรุงเทพสาขาสอยดาวเลขที่บัญชี 565-0-43167-8 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสอยดาวเลขที่บัญชี 404-8-08562-8 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 08 5114 8900 08 9215 3455 และ 08 1621 9797
ประชาชนของเราทุกหมู่เหล่าตั้งตนอยู่ในศีลห้ารักษาศีลห้าถ้าทุกคนมีศีลห้าด้วยกัน บ้านนั้นเมืองนั้นประเทศนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของห้องข่าวภูมิภาคยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับที่ใช้เส้นทางหมายเลข 120 จากจังหวัดเชียงรายไปจังหวัดพะเยา ก็ต้องระวังอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับเพราะว่านอกจากถนนจะลาดชันแล้วก็ยังมีฝนตกหนักด้วยโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำป้ายมาติดตั้งแจ้งเตือนประชาชนแล้วครับ เส้นทางลาดชันคดเคี้ยวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเส้นทางหมายเลข 120 ที่ลัดจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายไปยังจังหวัดพะเยาซึ่งประชาชนใช้กันมากที่สุดครับแต่ว่าถนนเส้นนี้มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งรวมถึงรถโดยสารตกเหวมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยครับนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์นายอำเภอวังเหนือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางสาขาอำเภอวังเหนือก็ได้ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางพร้อมระดมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับออกตรวจและติดตั้งป้ายเตือนบนเส้นทางโค้งอันตรายและจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้ครับเพื่อเป็นการเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางนี้ที่ส่วนมากจะไม่คุ้นเส้นทางครับให้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นในการขับขี่นอกจากนี้ยังให้กรมทางหลวงติดตั้งป้ายเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนในช่วงจุดเสี่ยงครับด้วยความระมัดระวังและลดความเร็วลงเนื่องจากในพื้นที่อำเภอวังเหนือจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทุกวันอาจทำให้ถนนในจุดเสี่ยงเกิดดินบนภูเขา สองข้างทางสไลด์ลงมาบนผิวการจราจรได้ และถนนบางช่วงจะมีน้ำป่าไหลข้ามถนน จึงได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จะได้ออกปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ ช่วงนี้ยังอยู่กันที่ภาคเหนือนะครับ พาไปดูสมาชิกใหม่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ โดยเมื่อเร็วๆนี้แม่กวางผาก็ได้ให้กำเนิดลูกกวางผา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสัตว์ 15 ชนิด ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยที่หายากและก็ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งเตรียมให้นักท่องเที่ยวได้ชมในเทศกาลวันแม่แห่งชาตินี้ครับ ลูกกวางผาถือเป็นสมาชิกใหม่ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ ซึ่งเกิดจากแม่กวางผาดิราพรวัย 3 ปี ให้กำเนิดสมาชิกกวางผาเพศผู้ 1 ตัว ถือเป็นการให้กำเนิดลูกครั้งแรกครับ ซึ่งลูกกวางผาที่เกิดออกมานั้นก็มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดี โดยแม่มือใหม่นะครับก็ได้เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมของตนเอง ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับสมาชิกใหม่ด้วย โดยทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ได้เชิญชวนชาวไทยร่วมตั้งชื่อให้กับสมาชิกตัวน้อยตัวนี้ครับนายสราวุธศรีสกุลผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดเผยครับว่า ถือเป็นความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ลูกกวางผาด้วยวิธีธรรมชาติในพื้นที่เฉพาะ ซึ่งต้องอาศัยความเอาใจใส่และก็การดูแลจากผู้เลี้ยง รวมทั้งสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้น โดยปัจจุบันเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีสมาชิกกวางผา 21 ตัว ซึ่งสมาชิกกวางผาตัวน้อยพร้อมแม่มือใหม่จะพร้อมออกอวดโฉมความน่ารักให้นักท่องเที่ยวได้ชมและสัมผัสความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้ครับ ช่วงนี้ยังมีประเด็นข่าวอื่นๆให้ติดตามกันอีกครับ ไปติดตามกันได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดลพบุรีจัดโครงการสะพานบุญแด่เด็กพิเศษไทยครั้งที่ 2 เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 โดยกิจกรรมภายในงานมีการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาของโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลจังหวัดลพบุรีในตอนค่ำจะมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากวงดนตรีชมรมสื่อมวลชนรักลพบุรีศูนย์การทหารปืนใหญ่ให้ชมอีกด้วย เทศบาลเมืองชลบุรีจัดโครงการคืนชีวิตสัตว์น้ำสู่ทะเลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมที่ตลาดท่าเรือพลีพร้อมให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลพร้อมจัดประกวดภาพวาดสีน้ำมันระดับประถมศึกษาในหัวข้อการอนุรักษ์เพาะพันธุ์แพร่พันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งทะเลพร้อมทั้งปล่อยสัตว์น้ำกว่า 500,000 ตัวลงสู่ทะเลด้วย ชมรมคนห่วงหัว มูลนิธิเมาไม่ขับ ร่วมกับจังหวัดตราด จัดโครงการผู้ว่าห่วงหัว ในพื้นที่จังหวัดตราดนำร่องภาคตะวันออก มีเยาวชน ผู้แทนสถานศึกษา ในพื้นที่จำนวนมากเข้าร่วมโครงการ โดยนายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการชมรมคนห่วงหัว และเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับกล่าวว่า ปัจจุบันคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จากรถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยประมาณ 14,000 คนต่อปี ในจำนวนนี้เป็นเด็กและเยาวชนประมาณ 1,000 คน ดังนั้นทุกภาคส่วนควรร่วมกันรณรงค์ให้ผู้ปกครองเด็กและเยาวชน เห็นความสำคัญในการรณรงค์สวมหมวกนิรภัยในกลุ่มเด็ก เพื่อป้องกันความสูญเสีย โครงการนี้มีกิจกรรมประกอบด้วย การมอบหมวกนิรภัยให้กับนักเรียน การจัดขบวนรณรงค์รถจักรยานยนต์ผู้ว่าห่วงหัวไปรอบเขตเทศบาลเมืองตราด
ในช่วงนี้ครับจะพาไปรู้จักกับไหมอีรี่ปลอดสารเคมีที่เกษตรกรจังหวัดขอนแก่นหันมาเลี้ยงแทนไหมหม่อนครับหม่อนไหมครับขออภัยทีทำให้เกษตรกรมีอาชีพที่ยั่งยืนและมั่นคงครับติดตามกันได้ครับในหนึ่งในภูทรครับ
ซุ้มหลังคามุงจากเล็กๆของเกษตรกรบ้านดงหมู่ 6 ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ถูกสร้างขึ้นเป็นที่เลี้ยงไหมอีรี่ของนายหนูจันทร์ชนะพันธ์ เกษตรกรที่ให้ความสนใจเพาะเลี้ยงไหมชนิดนี้บอกว่า ได้หันมาเลี้ยงไหมอีรี่เป็นเวลา1 ปีแล้ว เนื่องจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ลงมาให้ความรู้เรื่องการเลี้ยง ซึ่งง่ายกว่าเลี้ยงไหมหม่อนแบบดั้งเดิม ทุกเช้าจะออกไปขอใบมันสำปะหลังเพื่อนบ้านนำมาเป็นอาหารตัวไหม ทำความสะอาดกระบะตัวไหมทุก2 วัน และย้ายกระบะทุก7 วัน เพราะไหมอีรี่เจริญเติบโตได้เร็ว กินเก่ง ทำให้มีขนาดใหญ่ขายได้ราคา
ไปดูแล้วก็มันกินใบมันสำปะหลังก็เรื่องง่าย ที่เราไม่ได้ทำหม่อนใบเนี่ยถ้า ของพื้นบ้านเรามันจะไม่ไปปลูกหม่อนปลูกเนี่ย มันจะลำบากอันนี้มันสำปะหลังเราเรื่องง่ายเราก็เลยหันมาลองดูที่อาจารย์แนะนำให้ไปเอาตัวอย่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็เลยไปเอา มาเลี้ยงดู ครั้งแรกก็ สำเร็จเลยได้ผลสำเร็จ
ก็คือเราต้องเรียกว่าไหมหม่อน
รองศาสตราจารย์ดร.
ไหมหม่อนใต้นะคะ
ศรีวิไลสิริมังครารัตน์
ไหมตัวนี้จะกินพืชอาหารชนิดเดียวเท่านั้น
หัวหน้ากลุ่มวิจัยการเพาะเลี้ยงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ไหมป่าไหมอีรี่
ก็คือหม่อน ทีนี้ ไหมตัวนี้มันเป็นภูมิปัญญา
มหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกว่า หลังจากที่ได้เข้าร่วมการสัมมนาวิชาการที่ต่างประเทศ และรู้ถึงข้อดีของการเพาะเลี้ยงไหมอีรี่ ก็ได้นำมาให้เกษตรกรในจังหวัดขอนแก่นทดลองเลี้ยง ปรากฏว่าได้ผลดี ไหมอีรี่แข็งแรงกว่าไหมหม่อน ไหมหม่อนจะอ่อนแอ เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งจะต้องให้สารเคมีแก่ไหมหม่อน เกิดสารเคมีส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงเล็งเห็นว่าคุณลักษณะของไหมอีรี่เพาะเลี้ยงได้ดี ทนต่อโรคและศัตรูพืช อีกทั้งเส้นไหมจะคล้ายฝ้ายมีความวาว ปัจจุบันเกษตรกรจึงหันมาให้ความสนใจมากขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมก็จะมีผลเยอะมากเลย ไหมอีรี่นี้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ในการส่งเสริมของเรานะคะจาก ทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่แนะนำให้ใช้ สีเคมีย้อมผ้าจากไหมอีรี่หรือเส้นไหมจากไหมอีรี่เพราะฉะนั้นในกระบวนการอย่างครบวงจรเลย จะไม่มีสารเคมีพิษ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมปลอดภัย แล้วก็เกษตรกรก็จะได้อาชีพที่ยั่งยืน
ไหมอีรี่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เช่นไหมที่ทำรังแล้ว สามารถนำมาขายได้ถึงกิโลกรัมละ 300 บาท ดักแด้กิโลกรัมละ 150 บาท และรถด่วนกิโลกรัมละ 200 บาท เกษตรกรมีรายได้เสริมเดือนละ 4,000 บาท โดยผลิตภัณฑ์ไหมอีรี่ได้รับการศึกษาในต่างประเทศมานาน แต่ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหมหม่อน จึงเป็นโอกาสที่ดีในการศึกษาวิจัย จนสามารถนำไปสู่การสร้างเอกลักษณ์ไหมอีรี่ไทย และนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอย่างครบวงจร เช่นผลิตภัณฑ์สิ่งทอ ผลิตภัณฑ์เครื่องจักร ผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือทิ้ง เพื่อการประยุกต์ใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช สุธนานิลหุตถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
ไหมอีลี่ถือว่ามีประโยชน์คุ้มค่าจริงๆนะครับ นอกจากเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ เพราะว่าตลอดกระบวนการผลิตนั้นไม่มีสารเคมีเลยครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจข่าวภูมิภาคครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันด้วยบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว 5 ฝีพาย จังหวัดยะลาครั้งที่ 3 ประจำปี 2557 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน นอกจากนี้ยังเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดยะลาด้วยครับ ในช่วงนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวง พร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
ดูที่ว่าไม่หมาหนึ่งหลังระหว่างสามลำในเที่ยวนี้ต่างคนต่างไปผายไปกระตุยกระจายขึ้นมาด้วยว่า โอ้โหเข้าเส้นชัย น้ำบางนราทีมหนึ่งครับจากนราธิวาส
เปลี่ยนผ่านระบบทีวีไทยก้าวข้ามสู่ดิจิทัลทีวีด้วยจำนวนช่องที่มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีกว่า ทุกครัวเรือนที่มีโทรทัศน์อยู่เดิม สามารถรับชมดิจิทัลทีวีได้ทั้งหมด เพียงมีกล่องรับสัญญาณที่เรียกสั้นๆว่า กล่องทีวีดิจิทัลหรือ Set Top Box วิธีติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวท่านเอง โดยเสียบสายรับสัญญาณที่มาจากสายอากาศเข้ากับ Set Top Box แล้วนำสาย AV หรือสาย HDMI เสียบเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับ Set Top Box จากนั้นกดค้นหาช่องรายการ เท่านี้ท่านก็จะสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันที การออกอากาศทีวีดิจิทัลของไทยนั้น เป็นการออกอากาศบนมาตรฐานทีวีดิจิทัลแบบ DVB-T2 ดังนั้น